ไปไวนะครับ เอ้ยมันไม่แลบลิ้นหรอ
ผิดอันหรือเปล่า
อ้าวที่แบบที่เธอเคยเล่นอันไหนเป็นแบบไหนที่มันมีลิ้นแลบมา
มันเป็น Snapchat แล้วอันนั้นน่ะ
อ๋อ Snapchat Snapchat Snap ใจ
ที่คนไม่ผ่านจังเลยอ่ะบิวเวอร์ คอนเซ็ปต์เขาเป็นธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่ใช่แต่ผมนึกไม่ออกอะพี่ธรรมชาติมันต้องไปหายังไง
ฮะ
คือต้นไม้
พี่บอหิวปะ
ต้นไม้
อ๋อก็ยังมีต้นไม้ตรงหนึ่งอยู่ก็ตรงที่ส่งไปที่เป็นแบบคาเฟ่
ก็มันหิวนี่
มันไม่ธรรมชาติ
ขอโทษครับ
อยาก
เดี๋ยวมันหิวนี่
ดูธรรมชาติที่เขา
วอไปแต่งหน้าเลย
มันยังธรรมชาติยังไงอะผมนึกไม่ออก
อย่างนั้น
โอ้ยปัดไปขายอยุธยาเลยอะพี่
ธรรมชาติ
ทุกคนวันนี้ location เราอยู่ที่
แล้วก็อันนี้แบบโดน
แตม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 ผมยังไม่รู้เลยจริงปะ เห็นไม่อ่านสะดุ้งแล้วตลกดิ
เป็นธรรมชาติ
เดี๋ยวลองส่งไปก่อนก็ได้
ชอบ ใครเชื่อ
ไม่ได้เอามาปะเพราะตอนนี้ก็มีธรรมชาติอยู่นะ ไม่ได้เอามาหรอก
ไม่ได้เอามา
มีคนจะพิมพ์อะไรผมไม่รู้จะ
พี่ก็ไปถ่ายมา
เออนี่ไม่มีแต่ส่ง
พูดอะไร เข้ามามีแต่
ธรรมชาติเขียวๆเพราะเราไม่คงไม่สะดวกไปสะดวกถ่ายที่ทะเลอยู่แล้วใช่ไหม
อีโมจิ
ใช่ใช่
ล่ะ
อ่านนี่อ่านเลยอ่ะ
ใช่หรอเดี๋ยว
เฮ้ยมันสะบัดหูได้
เอาไหนลองดิ
ถ้าไม่ผ่าน
เมื่อกี้ผมขยี้ตาแล้วมันสะบัดหูอะ
ไม่ผ่านแน่ๆเพราะว่าโดนัทส่งไปตอนแรกเห็นเป็นสวนก็ไม่ผ่านเพราะมันเห็นสิ่งปลูกสร้าง
เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่ใหม่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลองอ้าปากดิ
ใช่
หายแล้ว
นี่ขนาดอันนี้แบบยังไม่ผ่านเพราะมันเป็นถ่ายในบ้าน
ก็เป็นแบบเป็นทุ่งหญ้าเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงคือแล้ว
ก็เขียวเขียวเขียวขจีเป็นแบบเป็น feel ธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย
ที่ไหนดีอ่ะสวนเหรอ
สวนสาธารณะหรือไม่ก็
ทำอะไรกันคะ
อะไร
พวกเรา
มีใครเอามา
กำลังทำ
ยืม
ไม่
คนรักรุ่นพ่ออยู่ครับ
ของเราต้องเอาที่เขาส่งให้
อ๋อที่
ถ่ายทำคนรักรุ่นพ่อ
ในงานไอชุดอัพอะ
นี่อะไรอ่ะละเมอ
แฮชแท็กราเมอร์จินโอเคพูดถึงแฮชแท็กเมื่อคืนแล้ว ทุกคน สุด
สุดปัง
มันสุดอะ บอกเลยสุด
ไม่แต่ว่าคนละแบบกันปะ
ทำกันไปได
คนละแบบกันมันต้องเป็นแบบ
้ ไม่ท้าแล้วครับคราวหลังไม่ท้าแล้วเชื่อมั่น
ในดอมใช่ไหม
ในความสามารถ
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
ครอบครัว
ของครอบครัวนะครับ
ไม่ผ่านชัวร์ใช่ไหมพี่
ไม่ผ่านแน่นอนแน่นอน
ครอบครัวนี้อบอุ่น หนีเรียนมาดูพ่อเอาแล้ว มันเปิดเทอมแล้วเหรอมีที่ไหนเรียนบ้างอะตอนเนี้ย
เอออยากรู้เหมือนกันเปิดเทอมแล้วหรอ
เรียนอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าครับ
<laughs> แล้วเขาพิมพ์ภาษาไทยมา เอออาจจะเรียนต่างประเทศเงี้ย
ขอแค่พ่อบอกมา
อย่าหาทำอีกนะ
ทุกคนแบบ ก็เวอร์เกินบางที
แต่10 นาทีเองนะ ที่เมื่อวานนี้ที่อะไรอ่ะปุ๊บไปเลยอ่ะ
แล้วไม่ได้หยุดแค่แบบอันดับหนึ่งแล้วเขาไม่หยุดนะแบบ
กี่หมื่นละ
อืม
ไปต่อ
กี่หมื่นละ
หมื่นกว่าอันนี้ใน End of Love End of Love of ใจ
End of ใจ อ๋อเขา
เขาบอกนี่ไงเขาเรียนอะไรนะ
เรียนออนไลน์กันอยู่
อ๋อ
อ๋อ ช่วงนี้เปิดเทอมโรงเรียนแล้วใช่ไหม อ๋อ
มัธยมเหรอ
ใช่ใช่ใช่โรงเรียนแบบมัธยม
แล้วเมื่อกี้หูมันกระดิกด้วยใช่ไหม
โคตรอ๋อง
เออ
อะ อะ อะ
<laughs> หู
ใจเรียนครับถึงแม้ว่าเรียนออนไลน์จะเป็นรูปแบบที่ดีนะแต่ พี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนเรียนก็คือเปิดไปเช็คชื่อแล้วนอนต่อง่วง ใครมาสอน
เอ้ยแล้วเขาไม่เช็คเหรอวะ แบบว่าจะชื่อแล้วกลับเลยอะ
กล้องเปิดไม่ได้ครับ
เอาเปิดก็เหมือนไม่ได้
บอกไงผมบอกว่ากล้องเปิดไม่ได้กล้องเปิดไม่ได้ครับ
อ๋อแบบฟังแต่เสียงเงี้ยเหรอ
เช่นเดี๋
แล้วก็แบบปิดไมค์ปิดกล้อง
ยวกูทำ
แล้วก็หลับเลย
แล้วก็หลับไปเลยแบบก็ออกมาอีกทีในห้องเรียนเหลืออยู่สองคนรับรู้ไก่มิกสองคน
จริงเหรอ
<laughs> รับรู้เลยว่าทำอะไรกันอยู่ หลับ แต่งงเหมือนกันนะว่าสมัย เรียนโรงเรียนคือแบบต้องตื่น6 โมงเพื่อไปเรียนคาบเช้า8 โมงอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบโห
อืม
อ๋อเมื่อกี้เบอร์
แก๊ปเหรอฮะอ๋อโอเคครับ
<laughs> มาพี่ออกไปเอาผมคุยต่อ
อ่ะถือดิ
อ๋อคือแกอะไรฉันให้เราเหรอ
สั่งอะไร
ไม่แต่ว่าในความขี้เกียจทุกคนก็ต้องตั้งใจเรียนไปด้วยครับผลการเรียน จริงๆแล้วมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่าในประเทศนี้ค่านิยมยังอยู่ที่ผลการเรียนอยู่ ใช่ไหม
ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเกรดมันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ตัวคนแต่ว่าทุกการสมัครงานการสมัครสอบก็ใช้เกรดหมดแหละ มันทำเป็นพูดเหมือนกันแหละพวกเนี้ย หวดสักทีดีปะ รีวิววิศวะหน่อย รีวิววิศวะ เป็นสาขาที่ดูดีครับภาพแรกตอนเข้าไปเรียนจะต้องตั้งใจเรียนนิดนึง พอเรียนไปสูงๆก็แนะนำให้หนีไปครับ ไม่ควร จงหนีไป
ฟอคอสอบมา
จาก วิศวกรรมศาสตร์ เขาบอกนี่แหละพ่อฉันเมื่อกี้ผมไปด่า
ทำไม
ระบบค่านิยมมา
จริงเหรอ
มันกลายเป็นคนตรงๆมาแล้วเหรอ
ก็นี่ไงฉายานักมวยไง เขาพูดว่าอะไรฉายานักมวย
อะไรไม่รู้ว่าคนตรงตรงตรงนี่พี่เอามาจากไหนแล้วครับก็มึงด่าแฟนคลับ
สิทธิ์ สิทธิ์ต้องมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบตอนหูมันกระดิกอะ
อ๋อมันต้องขยับหัวไม่ใช่
ขยับตาเออ <laughs> นี่ตาเหลือกแล้วนะ
สักพักค้างนะแบบไปถ่ายซีรีส์แบบนี้ รอบสี่ประกาศแล้ว
เออใช่วันนี้อวยพรให้เด็กๆหน่อยที่เขาแบบ ประกาศว่าได้มหาลัยที่ไหนอะยินดีกับเขาหน่อยคอนเกรสดิ
ฝากความยินดีกับคนของเธอ
สุด มายินดีก่อนยินดีก่อน
โอเค ยินดีกับทุกคนที่สอบติด
สอบติดแต่มหาลัยเนาะ
ในรอบนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆไม่รู้หรอกว่าระบบนี้มันคือระบบอะไรเรา ไม่มันยังเป็นแอดมิชชั่นอยู่หรือเปล่า ก็ยินดีครับใน ความสำเร็จก้าวแรกบางคนอาจจะผิดหวังในช่วงชีวิตนี้ก็ไม่เป็นไรมันยังไม่สายเกินไปยังมีโอกาสอีกปีหนึ่งนะถ้าแนะนำให้แบบ เลือกเรียนที่ไม่ชอบกับ drop ปีหนึ่งมันก็ไม่เสียหายอ่ะ มันหลายคนคิดว่ามันเสียเวลาชีวิตแต่ ถ้าคุณเสียปีหนึ่งแล้วคุณได้สิ่งที่ต้องการในปีหน้ามันจะคุ้ม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่า drop ไปปีอีกปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ก็แนะนำให้เรียนฮะ
แนะนำแนะนำ
แนะนำให้เรียนฮะ
อยากรู้มีคนสอบติดมศวปะ
มีคนติดมศววิศวะคอมหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
รายงานตัวหน่อยครับตอนนี้
ลายตัวตัวกับรุ่นพี่เหรอ
ถ้าคุณเข้ามาคุณจะมีสามารถเจอผมได้อีกปีหนึ่งนะครับ เผลอๆอีก2 ปีเลยอาจจะเรียนไม่จบ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเกียรตินิยม พี่ว่าได้เกียรตินิยมปะ
ครับ
ไม่
ยังยังยังมันยังไม่จบเลยพี่
เอาเหรอ
เหลืออีก2 เทอมพี่
อ๋อมีลุ้นไหม
มีอยู่ครับพี่
เฮ้ย
โอ้ย
แต่ว่ายาก
มีลุ้นเกียรตินิยมแล้วอะแล้วรับพร้อมกันหมดเลยนะ เอาละ
พี่หยิ่นเรียนมศวเหนื่อยไหมคะมันเกี่ยวอะไรกับว่าที่ไหนจะเหนื่อยล่ะมันก็เหนื่อยทุกที่นั่นแหละเรียนนะ
ถ่ายสำลีแล้ว
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรียนเฉยๆแบบไม่ต้องทำอะไรไปด้วยมันก็ไม่ยากเกินคำว่าเหนื่อยหรอกมันคือสิ่งที่ทุกคนตั้งมาตอนเราขี้เกียจมันก็เลยบอกว่าเหนื่อย
ความสามารถเนาะ
จริงๆแค่ไปนั่งเรียนในห้องแอร์แบบนั่งเล่นโทรศัพท์ให้จบคาบไปอ่ะ เอาจริงๆมหาลัยมันเป็นแบบนี้จริงๆคุณแบบไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องให้รู้เรื่อง คือเข้าไปจะรู้เองว่าอาจารย์คนนี้สอนไม่รู้เรื่องอาจารย์คนนี้สอนรู้เรื่อง ถ้าคนไหนสอนรู้เรื่องปุ๊บเราก็ตั้งใจแต่บางคนเขาแค่สอนแบบเปิดสไลด์ไปอ่ะ อันนี้ผมพูดความจริงนะไม่มีแบบ มหาลัยเนี้ยดีนะอาจารย์สอนรู้เรื่องไม่ทุกที่
เรียวมาก
เรียวปะ
ทุกที่จริงๆเขาเปิดสไลด์อ่านสไลด์จบปุ๊บมานิสิตไปอ่านหนังสือสอบเองมันคืออย่างนี้จริงๆ ก็นั่นแหละตอนสอบก็ทำไม่ได้ไปหาข้อสอบเก่ามาดูเยอะๆรุ่นพี่มีก็ถามไปครับ แล้วมันจะเฟี้ยว พ่อบ่นอีกแล้วแต่ว่าผมคงต้องไปแต่งหน้าทำผมแล้วบ๊ายบายครับ <laughs>